ครับเรามาถึงช่วงที่จะใกล้เข้ามาสู่พื้นที่ แปลงโครงการของท่านดรกรแห่งที่สองแล้วนะครับ นะครับจะมองเห็นนะครับข้างหน้านู้นนะครับ สังเกตได้เป็นหน้าผาหินนะครับตำแหน่งนี้ เนี่ยใกล้ไปแล้วนะครับจะใกล้แล้ว ครับแล้วเราก็มาถึงนะครับสวนทุเรียนท่านดรกรแห่งที่สองนะครับ พื้นที่นี้ เรียกว่าพื้นที่ชำกลางนะครับบ้านน้ำอ่าง นะครับ อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็จะเห็นว่า มีการทำพื้นที่สำหรับไว้ปลูกทุเรียน ทั้งแปลงทั้งผืนนี้นะครับพื้นที่ทั้งหมดโดยรวมประมาณสี่สิบหก สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดไร่ประมาณนี้นะครับ คอนเซปต์ก็จะเหมือนกันกับที่โครงการแรกที่นา ตะเวทนะครับที่บ้านแก่ง ก็คือจะมี ทุเรียนมีกล้วย แล้วก็จะมีแตงโมนะครับ ทั้งหมดที่เห็นอยู่ นะครับเป็นการเตรียม ดินสำหรับไว้ปลูกพืชทั้งสามชนิดที่ พูดไปสักครู่นี้ ทางฝั่งนู้นที่เห็นนะครับมี คนทำงานอยู่ทางนู้นนะครับกำลังเตรียมการขุดหลุม นะครับ โดยประมาณคร่าวๆ การขุดหลุมเสร็จแล้วโดยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับตอนนี้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เหลือแค่ตรงช่วงนี้นะครับที่ยังยังไม่ได้ขุด ที่เห็นทั้งหมดนู้นเลยนะครับก็ขุดไว้หมดเตรียมไว้หมดแล้ว แล้วก็มีการเตรียม นะครับที่จะ ปลูกพืชชนิดแรกก็คือกล้วยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับตามกันมาครับ ครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่วี ซึ่งเป็นบุคลากรในมูลนิธิของท่านดร Sukkasem แต่ตอนนี้ ได้รับมอบหมายจากท่านดรกรเนี่ยให้ช่วยดูแลควบคุมการผลิตที่นี่นะครับ และในช่วงเวลานี้เขาทำอะไรกันครับพี่วี
ก็ลงกล้วยครับ ตั้งตั้งแต่หน่อกล้วยมาเมื่อวาน วันนี้ลงไปได้ แปลงหนึ่งละเต็มละแปลงนู้นเต็มละ
แปลงนู้นเต็มแล้ว
แบบงวดนี้แปลงที่สองเนาะ
ครับ
แปลงแรก มันมันจะช้ากว่านี้เพราะว่าอันนี้เราขุดหลุมเตรียมไว้
อ๋อ อ๋อแปลงแรกหมายถึงที่ที่นาตะเวท
ใช่ใช่ใช่
ก็คือเราเราได้มีการพัฒนาการในการทำงานเราเอาเรียนรู้ประสบการณ์จากที่นู่นมาประยุกต์ที่นี่อันนี้ก็เลยถึงได้เร็วขึ้นแปลงนู้นสำเร็จแล้วแล้วแปลงนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่วี
อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ประมาณนะประมาณประมาณ
ประมาณ
ยังเหลืออีกด้านนู้นอีก
งานสรุปแล้วงานที่นี่โดยประมาณที่ที่ได้เตรียมดินเตรียมหลุมไว้เนี่ยแล้วก็ลงกล้วยแล้วเนี่ยก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วเนาะตอนนี้นะ สำหรับการปลูกกล้วยนะ ได้ไหมประมาณเนาะ ประมาณ
ได้ได้ได้แต่ภาพรวม สักสามสิบป่ะ
อ๋อสักประมาณนั้นเพราะว่าพื้นที่นี้
เพราะว่าน้ำยังไม่เรียบร้อย
ค่อน อ๋อหมายถึงภาพรวมเกี่ยวกับระบบน้ำแต่อันนี้ถ้าเกิดผมจะสอบถามพี่วีในเรื่องของการปลูกกล้วยเนี่ยเอากล้วยลงเนี่ยโดยประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
อ๋อ
น่าจะได้เนาะ
ได้ได้น่าจะได้
อ่า ก็เดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องระบบน้ำเดี๋ยวเราไปคุยให้พี่วีพาไปชมอีกทีหนึ่ง
อือฮึ
โอ้โหแล้วเนี่ยพี่วีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันสี่สิบหกหรือสี่สิบเจ็ดไร่นะพี่วี
สี่สิบเจ็ดนะถ้าจำไม่ผิด
สี่สิบเจ็ด ก็เป็นสองเท่ากว่าของนาตะเวท
ฮะ
นะก็ ถือว่า ใหญ่กว่าสองเท่าเลยนะครับ แล้วนี่พี่วีให้วิธีการทำงานในการปลูกกล้วยเขาทำยังไงบ้างพี่วีพี่วีบอกแนะนำให้เขาทำยังไง
จะ แปลงนี้เราจะลงแตงโมด้วยฮะ
แตงโมด้วยใช่ไหมครับ
หลุมหลุมอันเนี้ยหลุมอันเนี้ยใช้ปลูกทุเรียน
หลุมนี้คือปลูกทุเรียน
แต่ทุเรียนคงปลูกที่หลังอะ
อ่าก็คืออันดับแรกคือปลูกกล้วยเสร็จแล้วก็ปลูกทุเรียนที่หลังเลยหรือว่าไง กล้วยเสร็จแล้วก็มาแตงโมเหรอครับ
ต้องต้องดูก่อนอันอันหลุมนี้หลุมนี้เป็นแตงโม
อ๋อนี่เตรียมไว้แตงโม
เพราะว่า เราจะพาดสายใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้เราจะเจาะ เจาะให้น้ำลงแตงโม
ครับ
แล้วน้ำแตงโมจะไหลลงมา
ไหลมาที่กล้วย
กล้วย
อ๋อก็คือจะได้ทั้งสองพืชนี้เลย
ใช่ใช่
ส่วนของ
ต้นทุเรียนก็เจาะอีกรูนึง
ส่วน จออีกรูหนึ่ง
ใช้หัวน้ำหยด
ครับแล้วแตงโมนี่พี่วีทำทางฝั่งเดียวไหมหรือว่าทางสองฝั่งครับ หรือฝั่งเดียวเลย
เดี๋ยวต้องดูก่อน ต้องดู น้ำก่อนเพราะว่าพื้นที่มันกว้าง
อ๋อดูแรงดันน้ำว่าเพียงพอขนาดไหน
แรงดันน้ำก่อนว่าจะแรงไหมจะพอไหม
ครับ
แค่นั้นแหละอีอีหลุมนู้นข้างนู้นเดี๋ยวเอาไว้ที่หลัง
อ๋อเดี๋ยวทำเสริมก็ได้เนาะใช่ครับ
ก็ได้มั้ย ก็ได้
แต่นี้พี่วีก็คำนวณการวางท่อ พี อี ให้ให้เป็นระดับแล้วเรียบร้อยเนาะคำนวณไว้แล้วว่าจะต้องอยู่ประมาณนี้
ประมาณนี้แหละ
อ่า
เออส่วนนี้รู้สึกจะทำอะไรแบบ ลงล็อกพอดีเลยเพราะว่าเรียนรู้จาก แปลงแรกมาละ
อ่าคือประสบการณ์เราก็มีการพัฒนามีทักษะมากขึ้นใช่ไหมครับ
แปลงแรกจะรู้สึกว่ามันเออ อย่างนู้นอย่างนั้นต้นทุนปลายยังไม่ค่อยถูก
เพราะว่าเรา
ยังยังไม่เป็นขั้นตอน
เราสร้างสวนแบบไม่เลียนแบบใคร
ใช่ใช่
เราไม่เอาแบบของใครมาเลยคือเราคิดเองเลย
ใช่ คิดเอง
อืมมันก็เลยทำ
บางเรื่องก็คิด แบบ เฉพาะหน้าเลยหน้างานเลย
อืมครับ
คิดตรงนั้นเลย
ครับ
อืม
อืม
บางทีเตรียมแผนมาเนี่ย
ครับ
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
กลับมาเจอหน้างานจริงๆ
อืมก็เลยต้องพลิกตามหน้างาน
ต้อง เอาหน้างานเอาหน้างาน
อืม ก็เดี๋ยวให้พี่วีพาชมงานตรงจุดอื่นอีกแล้วกัน เดี๋ยวเราตามไปดูตรงจุดอื่นกันครับผมอันระบบน้ำวางน้ำเป็นยังไงบ้างพี่วี
กำลังวางสายเมน ด้านนี้หมดละด้านนี้หมดละ
ตอนนี้กำลัง คือ
มีสายเมนผ่า เพราะแปลงใหญ่ กลัวน้ำ
อืม
จะดันท่อ ท่อซอยเราเราไม่ทั่วถึง วางเมนกลางเส้นหนึ่ง
อืม
แล้วก็ มานี่ กลางแปลงนี้อีกเส้นหนึ่ง
อ๋อ
เฉพาะซีกนี้นะ
เฉพาะซิ่งนี้นะ
ซีกซีกนู้นยัง
ใช้แอร์แวร์ประมาณกี่จุดครับ ที่เราเห็นตรงนี้หนึ่ง
แอร์แวร์ไอ้นี่ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวต้องดูทีนึง ว่าน้ำดันแรงไหมจุดไหนไม่แรงเราเพิ่ม
ที่น้องเขาไปตรวจเช็คมาโดยประมาณมีสี่จุด พี่พี่วีว่าเพียงพอหรือยังครับสี่จุด หรือว่าเราต้อง test น้ำอีก
ต้องต้องต้องดูต้องดูไอ้
อ่า ต้อง test น้ำก่อนว่าแรงดันมันเป็นยังไงเนาะ
ถ้าถ้าถ้ามันเสร็จหมดแล้วก็ลองเปิดดู
อ๋อครับ
ถ้าที่จุดไหนมันอ่อนก็ ไปเพิ่มใหม่
ต้องไปเพิ่มเอา
ไปเพิ่ม
ก็คืออย่างที่พี่บอกเอาตามหน้างานเลย
ตามหน้างานเลยเราคิดตามหน้างานเลย
ตามหน้างาน อืม
งานนี้
ตอนนี้ที่เนี่ยมันมีการเดินระบบน้ำที่แตกต่างจากที่ตะเวทคือ เราไม่ตั้งเสาแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ตั้งเสาแล้ว
ลดลดค่าใช้จ่ายเรื่องเสา
เพราะ พื้นพื้นที่มัน มัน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 จะลาดเอียง
คือคือการที่ทำแบบนั้นคือต้องการลดค่าใช้จ่ายเสาหรือว่าต้องการ save อุปกรณ์หรือว่าทั้งสองอย่างเลย
ทั้งทั้งสองอย่างเลย
ทั้งสองอย่าง อ๋อแล้วก็ดูแล้วมัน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 เรียบตาดีเนาะมองแล้วมันแบบมันมันไม่มีอะไรขวางเนาะ
อืม ไม่เหมือนแบบราวผ้าเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
แสดงว่าพี่วีมีโครงการที่นู่นเดี๋ยวอนาคตที่นี่เสร็จก็ไปเคลียร์ที่นู่นให้เป็นแบบนี้ ใช่ไหมครับ
ต้องต้องดูอีกทีนึงว่าแรงดันน้ำมัน
คือ อืม
จะพอไหมแล้วก็ การรื้อถอนจะยากหรือเปล่า
อ๋อแต่แต่คือ
ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรก็ปล่อยไว้งั้นก็ได้
ปล่อยไว้อย่างนั้น
ไม่ต้องรื้อถอนรื้อถอน
ก็คือให้เห็นให้เห็นว่าแบบแรกเราแบบนั้น
เออเออ
นี่พัฒนาไปเป็นแบบนี้อ๋อ
รื้อถอนก็ต้อง
คือที่ที่เห็นวางท่อพี
เสียตังค์
วี ซี ยาวๆเนี่ยพี่วี แล้วเดี๋ยวเราจะทำการกลบไหม
กบ
กลบเพื่อเพื่อไม่ให้โดนแดดเต็มๆเพื่อรักษาอายุการใช้งานถูกไหมครับ
ใช่ใช่ มันจะได้ดูเรียบร้อยดีไง
อืมโอเค
เดี๋ยวจะวานช่างกล้อง กบให้สักหน่อย
อ๋อให้ช่างกล้องกบให้นะ
ช่างกล้องกับทีมโดรนลูกพญาพิชัย
อ๋อ <laughs> อ๋อ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้จะว่างว่าไม่รู้นะเพราะว่าโดรนก็ คิวแน่น ฮะ
ช่วงช่วงนี้นี่มันมันเป็นช่วงเตรียมงานที่ถามว่าทุกคนนี่เหนื่อยหนักกันอย่าง
ผมว่ามัน
เรียกว่าหรือไง
มันก็ เป็นเรื่องธรรมดา
นะ
เหนื่อย
เหนื่อย
พักแป๊บเดียวก็หายเหนื่อย
อืม
พยายามเออมีอะไรสนุกสนุกก็พูดคุยกัน
อืม
แค่นั้นแหละ บางคนแบบอย่าไปเครียด เหนื่อยแล้วเครียดเหนื่อยแล้วเครียดมัน ไม่ดี
อืมก็คือมีแนวแนวความคิดที่ การช่วยกันทำสร้างสวนทุเรียนแห่งนี้หรือว่าแห่งที่หนึ่งเนี่ยนี่คือแห่งที่สองเนาะ
ใช่
เพื่อจุดประสงค์มีเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้ทางเกษตรด้วยไหม
มันมันก็มีนะ
อืม
เรียนรู้ เป็นแบบ ยังไงพื้นที่แถวนี้ จากการสังเกตดูนะไม่ไม่ไม่ค่อยมีใครทำ
อืม
ไม่มีเลยก็ได้มั้ง
ไม่น่ามีนะเท่าที่ผมขับผ่านมานะส่วนใหญ่ก็จะเป็นไร่ประเภทอายุหนึ่งปีมั่งสี่เดือนมั่งแล้วแต่ประเภทข้าวโพดหรืออ้อยหรือมันอะไรประมาณนั้นครับก็จะมีที่นี่มีแนวคิดที่แตกต่าง
ส่วนมากจะเป็นเป็นพืชอย่างอื่น ใช่
แล้วก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น เกษตรแบบ ทฤษฎีใหม่อย่างจริงๆใช่ไหมพี่วีไม่มีไม่มีแบบมาก่อนเลยใช่ไหม
ใหม่นะผมว่าใหม่
ครับ
คนที่นี่ก็เคยถามผม เขาทำกันอย่างนี้เหรอเราแสดงว่าเขาไม่รู้นะเขาต้องถาม
อืม
ใหม่ใหม่สำหรับ ภาคภาคพื้นแถวแถวนี้บริเวณนี้ แล้วก็ อืมผมคิดนะหรือผมจะจินตนาการไปมากว่าไม่รู้ถ้าเป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม
เราทำได้
ครับ
ผมคิดว่านะ
ใช่ครับเป็นไปได้เพราะว่านี่ก็เป็นแนวความคิด ของของ เอ่อการสร้างสวนที่นี่อยู่นะครับแล้วที่สำคัญที่เนี่ย มันมันไม่เหมือนตรงอื่นคือ พี่วีคุมงานทั้งหมดเนี่ย ใช้สารเคมีอะไรไหมใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรไหมในการดูแลเอ่อต้นพืชที่นี่
ถ้าปุ๋ยนะ ที่ใช้แล้วที่เขาเรียกว่าปุ๋ยเป็นปุ๋ยขี้ไส้เดือน
แค่นั้น
แค่นั้นแหละ
แค่นั้น
กับ
แล้วก็มีอะไรอีก
สารเสริมของดรกรที่เขาที่ท่านวิจัย อาร์ ดีสองห้าห้าหนึ่ง
สาร Rd สองห้าห้าหนึ่งเป็นหลักในการดูแล
อย่างเดียว
อย่างเดียว คือตัวนี้ตัวเดียวสามารถที่จะเอ่อเสริมสร้างความแข็งแรงของพืชได้ ต้านทานโรคแมลงได้ แล้วก็ต้านทานอากาศร้อนได้อย่างนี้เหรอครับ
ก็เท่าที่ดูทีมโดรนเขาบินกันนะเขาบินกันตั้งแต่เตรียมดิน
ครับ
บินอย่างเงี้ยบินดินแดงๆอย่างเงี้ยเขาบินเขาบินเขาบิน
ครับ
เขาปรับสภาพพื้นดินด้วยปรับสภาพดินปรับอะไร
อืม
ประมาณนั้นนะอย่างนั้นนะถามถามต้องคุยกับทีมโดรนอีกทีนึง
ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมก็จะไปถาม ทีมงานทั้งหมดที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเอ่อช่วยกันสร้างสวนนะครับ โดยแนวความคิดปฏิฐานของท่านดรกรสุขเกษม พี่วีก็ได้รับมอบหมายตัวนี้
วันวันวันนี้มาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
อ๋อตอนนี้ท่านมาครับวันนี้ท่านมา
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะได้พูดคุยกันนะครับ
อ๋อ อืมนอกนอกรอบเนาะ
นอกรอบครับ อ่ะสำหรับวันนี้พูดคุยกับพี่วีที่เป็นเขาเรียกว่า ตัวแทนนะครับของของทีมงานที่ได้มาดูแลอยู่ที่นี่ เรียกว่าเอาจนสร้างสวนสำเร็จจนจนเรียกว่ายังไงดี ให้เห็นเป็นรูปธรรม นะครับ
คือทำแล้วนะแบบยังไงเราก็อยากจะเห็น
อืม
ผลงานที่เราเออทำคิดว่าเสร็จแล้ว
อืม ไม่ใช่แค่ทำ
นะ ไม่ใช่แค่ทำ
อืม
มันต้องมอง ยาวๆ
อืมดีครับ
เราต้องเราต้องจินตนาการไปถึงผลสำเร็จ
ครับ
มันบางทีมันก็เหนื่อยมัน นึกถึงตรงนั้นแล้วมันก็ เหนื่อยน้อยเลย
อืม
หายเหนื่อยเอางั้นเถอะ
ครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำตามที่พี่วีแนะนำครับ จะไปคุยกับทีมโดรนนะครับ ของเรานะครับว่าทำยังไง
แล้วก็แล้วก็นู่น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 เอ่อ
อืม ไอ
น้ำ นะ ลองไปดูเขาหน่อย ไปถึงไหนละ
ระบบน้ำ
อ่า
โอเคได้ครับ เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปติดตามที่ตรงนั้นกัน วันนี้ขอบคุณพี่วีมากๆครับ ขอบคุณครับพี่วีครับ ครับ ตรงนี้ผมมายืนอยู่ในบริเวณข้างในแปลงทุเรียนของดรกร สวนแห่งที่สองนะครับ ในพื้นที่ที่เรียกว่าชำกลางนะครับ เราจะพาไปดู การสร้างอาคารอเนกประสงค์ อาคารที่สำหรับไว้รองรับการเก็บน้ำแล้วก็เก็บสิ่งของหรือเป็นที่พักอาศัยในการอยู่ดูแลสวนนะครับ ผมมาที่นี่ก็จะมีนะครับทีมงานที่อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะครับว่าใครบ้าง ครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่กับพี่เชิดนะครับ เป็น หัวหน้าช่างที่ดูแลในสวนของท่านดรกรนะครับ ทั้งสองแห่งทั้งที่นาตะเวทบ้านแก่ง แล้วก็ที่ชำกลางน้ำอ่างนี้นะครับ พี่เชิดครับ
ครับ
เอ่อ อาคารอเนกประสงค์เนี่ยที่สำหรับไว้ทำระบบการกักเก็บน้ำในแท้งน้ำแล้วก็สำหรับที่พักอาศัยกับเก็บของเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ ใช้เวลาทำมาประมาณเท่าไหร่ครับทั้งหมด
น่า ยี่สิบกว่าวันครับ
ยี่สิบกว่าวัน ก็เห็นเป็นเค้าโครงโครงสร้างนี่เสร็จแล้ว
ครับ
ก็เหลือกับเก็บแต่งข้างๆ
ครับ
ก็คือก่อ
ยาก่อ
ก่อครับ แล้วก็เหลือวางระบบถังน้ำข้างบน
ครับ
คาดว่าจะใช้เวลาอีกประมาณถึงเดือนไหมครับพี่เชิดจะเสร็จ
ไม่น่าจะถึงนะครับ
ไม่น่าจะถึงนะครับ ถ้าตรงนี้เสร็จปุ๊บพี่เชิดก็ จะทำการทดสอบน้ำได้แล้ว
ครับ
ครับ ว่าน้ำแรงดันเราใช้
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน